ต่อมานะครับผมการปรับแต่งกราฟหรือว่าตรงบาร์ด้านบนเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยการปรับแต่งดูกราฟนะครับ อย่างอันนี้เราจะดูกราฟแบบ bar chart เนี่ยเราก็สามารถคลิกตรงนี้ดูได้ มันก็จะเป็นกราฟแบบ bar chart ให้เราดู หรือจะเป็นแบบแท่งเทียน candlestick ก็ดูได้นะครับ หรือจะเป็นแบบกราฟเลยเป็นเส้นลายเนี่ยก็ดูได้นะครับ อันนี้ก็ซูมเข้าซูมออกได้เลยนะครับ แล้วถ้าผมจะเป็นแบบ candlestick เนี่ยแล้วผมต้องการปรับสียังไงนะครับ ผมทำการคลิกขวานะครับ ที่กราฟแล้วก็เลือกคำว่า property นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ color นะครับ แล้วเราก็ทำการปรับสีปรับอะไรตามที่เราต้องการนะครับผม อันนี้ผมจะลองปรับสี bar up ดูให้เป็นเป็นสีเขียว ส่วน bar down เป็นสีแดงนะครับ เพื่อง่ายต่อการดู อันนี้ก็จะมีการขึ้นว่าถ้าปรับแล้วเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ bull candle เป็นสีอะไร bull candle ผมว่าผมจะเป็นสีเขียวนะครับเพื่อง่าย แล้วก็ bear candle เป็นยังไง bear candle เป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตามที่เราปรับแต่งเลยนะครับ อันนี้ผมก็กดโอเค เท่านี้ก็จะเป็นการปรับแต่งกราฟนะครับ ตามที่เราต้องการได้ หรือว่าผมจะเอา grid ตรงนี้ออกทำเอายังไง คลิกขวาที่กราฟนะครับผมแล้วมาคำว่า grid ตรงนี้แล้วก็กดเอาออก เท่านี้ก็จะเป็นการเอาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ เมื่อเราจะดูกราฟอื่นเนี่ย อย่างอันนี้กราฟ เอ เอฟ ซี เนี่ย มันไม่ได้เป็นแบบเดียวกับกราฟที่เราได้ทำการปรับแต่งไว้นะครับ เราต้องทำการ save template ก่อนโดยการที่คลิกขวานะครับ แล้วมาที่ template นะครับผม แล้วกด save template นะครับ แล้วก็เซฟชื่อตามที่เราต้องการ อย่างอันนี้ผมจะเซฟไปว่า template underscore หนึ่งสอง นะครับผม แล้วผมก็ทำการกด save ไป แล้วพอผมมาเปิดกราฟใหม่เนี่ยที่ต้องการจะดู แล้วผมต้องการใช้ template เดิม ผมคลิกขวาที่กราฟนะครับ แล้วเลือกคำว่า template เหมือนเดิม แล้วก็โหลด template นะครับ แล้วผมก็เลือก template ที่ผมเซฟไว้เมื่อกี้ก็คือ template underscore หนึ่งสอง แล้วกด open ตอนนี้กราฟก็จะเป็นตามที่เราแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วต่อมาผมจะทำการตีแนวเส้น trend line ยังไง อย่างนี้ผมเปลี่ยนเป็น time frame day ก่อนนะครับ เพื่อง่ายต่อการวางเทรนผมก็มาที่ข้างบนบาร์ข้างบนนะครับ มันจะมีหลากหลายให้เราเลือกใช้ อย่างนี้เป็น draw trend line ผมก็คลิกมา แล้วผมก็ลองวาด trend line นะครับ นี้ปุ๊บมาดูเทรนของเรานะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ถ้าไม่ใช้เราก็มาที่เส้นของเราแล้วเราก็คลิกขวา แล้วกด delete ได้เลย
แล้วอย่าลืมคอยติดตามวิธีการใช้งานแพลตฟอร์มต่าง ๆ และเครื่องมือได้ที่นี่นะครับ